โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ผมเขาต้องไปเรียนแล้ว นี่คือคนที่ผมอยากให้เขามาเล่นมากเลย เดี๋ยวผมขอ
กูถ่ายคลิป
ใช่ใช่ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ เออเข้าใจ ใช่ใช่ใช่เข้าใจคลิปอยู่ เดี๋ยวพี่ผมเขาต้องไปเรียนละอีก6 นาที แต่ก็น่าจะทันนะบอลิสติกเนี่ย
ขอให้โชคดีบูแต่พี่ต้องรีบทำงานด้วยเพราะว่าพี่ค้างไว้
บอลิสติกมันกี่นาทีอะ2 นาที โอ้พระเจ้าดังชะมัดเลย โอ้พระเจ้า อ่ะเสียงดังมาก แต่ก็ชอบ โอเค สมาธิ แต่ว่า เสียงเพลงมันดังมาก
แต่เสียงคีย์บอร์ดพี่อะดังมากกว่า
หนูแทบจะไม่ได้ยินเสียงพี่คิงเลย โอเค ประมาณนี้
ลดเสียงออก
โอเค หนูลดเสียงจน ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยินเสียงพี่คิง โอ้นรก นรกมาเยือน
พี่อยากเรียกร้องเอาไอ้แบบหมุนอย่างเงี้ยออกไปอะมันเวียนหัว
อาโกติกมันก็ไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันทำไมผู้สร้างเขาต้อง
ใช่ ไปแล้วนานแล้ว พอพี่อยากบอกแล้วพี่ก็เป็นคนค้นพบด้วยตัวเองด้วย เพราะว่าเมื่อตอนนั้นพี่เล่น Fucking Friday ตอนเช้าแล้วพี่จะไปเอาค่าโกติแล้วพี่ฆ่าอาค่าอาโกติแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยทำไมอาโกติหาย
อ่ะก็เดบิตวีเดต อ่ะหนูตายละ
วันนี้เมื่อวานนี้พี่เพิ่งลง
พลังแห่งเจ็บนิ้ว โอเคมา
ลงคลิปใหม่ ยัง นี่มากด
ไม่เห็นไม่เห็นหนูไม่เห็นคลิปใหม่พี่คิงเพราะว่าหนู ไม่ค่อยคาดจะไม่ได้เข้าไปดูมาก เดี๋ยวไปโปรโมทช่องแล้วถ้าจบตอนนี้ และคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดที่หนูเคยทำมาเลยมั้ง มันจะมี .exe กว่าที่มันสั้นสุดๆไปเลย
พี่มีคลิปหนึ่งที่สั้นที่สุด แล้วก็มีคลิปที่ยาวที่สุด ที่ยาวที่สุดเกือบชั่วโมงกว่า
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่บอลิสติกหนูพลาดไม่เกิน150
200
GG ครับพี่คิง GG
เออใช่
พูดออกมาเดี๋ยวนี้ GG
อีก2 นาทีบู
ไม่ทันแล้วยังไง2 นาทีก็ไม่ทัน ถ้าอยากเล่นอีก2 นาทีมันมีเพลงหนึ่งอยู่ แต่ต้องให้หนูเลือกอีก2 นาทีอ่ะ ถ้าเป็นเพลงนั้นอ่ะ ต้องให้หนูเลือก
มาเพลงที่1 นาที
มันมีเพลงหนึ่งอยู่ ซึ่ง
คอร์สก่อน
มันเป็นเพลงที่สั้นสั้นสุดๆไปเลย โอเค โอฮิปบบ
เพิ่งซื้อท่ามาใหม่นะไอ้ท่าเนี่ย
แฮปปี้ของน้องโอฮิปบบ แฟนของบ๊อบ โอ้พระเจ้าอะโอ้พระเจ้าพี่คิงอ๋อโอ้พี่คิงปล่อยพลัง
พี่พลาดสามตัว
หนูพลาดสามตัวเหมือนกัน
พลาดเก้าตัวกดเกิน
หนูไม่พลาดหนูพลาดยังอยู่ที่สามตัว เพราะตอนนั้นสมาธิหนูหลุดไป เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่คิงเขาอะนะ หรือผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มีแค่58 sub แต่ก็ดีมาก แต่ดีกว่าผมอะ อ่ะพระเจ้าเมื่อกี้หนูพลาดหกตัวเลย เอ๊ะเย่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 เออรัวแบบนี้ชอบ หนูพลาด11ตัว ขอจริงมา เย่เย่เย่อ๋อสวย คอมโบ74เยี่ยมไปเลย สวย ชอบ เย่เย่
พี่อยากให้ลองติมให้ติมลองมาเล่น
โอ้ย ไม่รอดอะติมอะเอ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักติมนะครับ ว่าติมคือใครติมเป็นเหลงของพวกเราเอง
ว่าการหัวร้อน
เออโอเคเดี๋ยว bye พี่คิง มันไม่ทันแล้ว
เออ41พอดีเลยบาย
bye พี่คิง
ไม่รู้กูก็จะส่งคลิปมานานเดี๋ยวจะส่งคลิปมาแป๊บเดียว
โอเคโอเคโอเค
ดูก่อน
แต่หนูวางสายกันนะ bye
เออบูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไม
ครูคนนี้เขามา สายอีกแล้ว
อ้าวพระเจ้า
ไม่ส่งคลิปมาบู
อยากเล่น Farm Evolution ไหมเป็นแนวไขปริศนา เป็นแนวไขปริศนา ชอบป้าแนวไขปริศนา
บูบูบู มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครูคนเนี้ย
อือฮึ
ที่พี่กำลังจะเรียนอ่ะเขาส่งมาตอนเลิกเรียนบูแอบเบ้
I love Disney อะไรคือ Cursed Defender ไม่รู้จัก น่าจะเป็น Tower Defense แบบ Cursed เยี่ยมไปเลยอ่ะแต่ว่าแค่นี้แหละ เดี๋ยวครูเขาก็ส่งมา แค่นี้นะ บาย โอเค อย่างที่เห็นนาพี่ชายแท้ๆผมเองแป๊บนึงนะ มันมีอะไรมาอีกไหม Phantom Force ก็ดีแต่ว่ามันมีหลายแบบที่ผมอยากเล่นมากเลย โอเค แต่ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ กับการ collab แค่ไม่ถึงนาที แต่ก็ดี bye